สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูแพรวในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ในประโยคสัญลักษณ์ของการคูณค่ะ ประสงค์การเรียนรู้นะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ของการคูณค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาหาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าคูณกับ 25 เท่ากับ 100 วิธีทำนะคะ เนื่องจากตัวไม่ทราบค่าคูณกับ 25 เท่ากับ 100 เราจะหาได้โดยนะคะ แสดงว่านะคะ ตัวไม่ทราบค่าของเรานะคะ จะเท่ากับ 100 นะคะ หารด้วย 25 นั่นเอง เด็กๆสังเกตนะคะ เครื่องหมายหารกับคูณนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าถ้าอยู่ระหว่างเครื่องหมายเท่ากับถ้าถูกย้ายข้างนะคะ จากหารนะคะ ย้ายฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นคูณ ถ้าเป็นคูณนะคะ ย้ายฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นหารนั่นเองค่ะ ในข้อนี้เราก็จะได้ตัวไม่ทราบค่านะคะ เท่ากับ 100 หารกับ 25 ได้เท่าไหร่นะคะ เราก็ไปดูว่า 25 คูณอะไรแล้วได้ 100 นะคะ ก็พบว่าเป็น 4 นะคะ ดังนั้นเราจะได้นะคะ ตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 4 นั่นเองนะคะเรามาตรวจสอบนะคะ โดยนะคะนำ 4 ไปคูณกับ 25 นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 100 นะคะ ดังนั้นนะคะจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมก็คือ 4 นั่นเอง ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าในที่นี้ของเรานะคะก็คือ 4 ค่ะ เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ก็คือคำตอบของเราก็คือ 4 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ 80 คูณกับสี่เหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 720 นะคะ วิธีทำค่ะ เนื่องจากค่ะ 80 คูณกับตัวไม่ทราบค่านะคะ เท่ากับ 720 นั่นเอง แสดงว่านะคะ ตัวไม่ทราบค่าจะเท่ากับ 720 หารด้วย 80 นะคะ120 หารด้วย 80 ได้เท่าไหร่นะคะ จากการตั้งหารนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาก็คือ 9 นั่นเองค่ะเราจะได้นะคะ ตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 9 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาตรวจสอบนะคะ โดยการนำ 80 ไปคูณกับ 9 ค่ะ เท่ากับ 720 ค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนที่แทนด้วยตัวไม่ทราบค่าหรือสี่เหลี่ยมในที่นี้นะคะ ก็คือ 9 นั่นเองค่ะ 9 จึงเป็นคำตอบของตัวไม่ทราบค่าในที่นี้ค่ะ ดังนั้นข้อสอบนี้ตอบ 9 ค่ะ มาสรุปบทเรียนวันนี้นะคะ ค่ะเราจะสามารถนะคะหาตัวไม่ทราบค่านะคะในประโยคสัญลักษณ์ของการคูณได้นะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นเอง ผลคูณที่ได้จากจำนวนหนึ่งนะคะคูณกับอีกจำนวนหนึ่งนะคะถ้านำผลคูณที่ได้นะคะหารจำนวนหนึ่งแล้วนะคะผลหารจะได้เท่ากับอีกจำนวนหนึ่งนั่นเองค่ะ ดูภาระงานวันนี้นะคะครูแพรจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 143 นะคะ ข้อ 1-4 นะคะ ใครไม่มีหนังสือเรียนนะคะ ดูได้จากตรงนี้ได้